ข่าวด่วนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา คณะนะคะหมอลำศิลปินภูไทหรือว่าทางด้านเพจศิลปินภูไทได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ประกาศเอาไว้แบบนี้ ประกาศเรื่องศิลปินในสังกัดน้องคอปเตอร์ณัฐกร ประกาศเรื่องศิลปินในสังกัดเนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางด้านสังคมในขณะนี้ มีข่าวเกี่ยวข้องกับทั้งทางผู้ปกครองและแฟนคลับ น้องคอปเตอร์ณัฐกร ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดในกรณีนี้ ทางคณะมิได้นิ่งนอนใจและได้ตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พี่น้องคะสำหรับ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประเด็นดราม่าถือว่าประเด็นดราม่าค่อนข้างร้อนแรงในโลกโซเชียลโดยเฉพาะแอปดำหรือว่าตอตอนั่นเอง เพราะว่า มีแม่ฮักท่านหนึ่งเนี่ยได้ออกมาร่ำไห้หรือว่ามาฮ้องไห้ค่ะ ทวงเงินมาลัยจากบ้านฮักบอกว่าตนเองเนี่ยตั้งใจจะมอบให้กับคุณย่าน้องคอปเตอร์ แต่ว่าทางด้านบ้านฮักเนี่ยได้รวบรวมเงินทั้งหมดค่ะพี่น้องไปมอบให้กับทางด้านศิลปินเลย เพิ่นบอกว่าเพิ่นตั้งใจเอาให้ย่าบ่ได้สิเอามาร่วมกันประมาณนี้สาวไอเองก็ได้นำเสนอข่าวนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แต่จะบอกว่าประเด็นดราม่านี้นะคะ คือตัวน้องเนี่ยไม่ได้มีดราม่าแต่เกิดดราม่าจาก ทางด้านผู้ปกครองเนาะแฟนคลับน้องคอปเตอร์แม่ฮักบ้านฮักเนี่ยเกิดอันนี้ละตีกันพี่น้องคะเรื่องมาลัยที่จะมอบให้คุณย่าแล้วก็มอบให้น้องคอปเตอร์เนี่ยมันไม่ชัดเจนว่าใครจะมอบให้ใครอะไรยังไง ทีนี้ทางด้านศิลปินภูไทต้นสังกัดของน้องคอปเตอร์ ได้ออกมาเคลื่อนไหวประกาศไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันค่ะ ไม่ให้เกิดความเสียหายในอนาคตสำหรับตัวศิลปินเองสำหรับคณะหมอลำศิลปินภูไทนะคะ ก็ได้พิจารณาแยกเป็นประเด็นทั้งหมด 6 ประเด็น คณะหมอลำศิลปินภูไทได้พิจารณาแยกแต่ละประเด็นดังนี้ 1. เพจส่วนตัวในชื่อน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทแฟนเพจเพจจริง หากมีเหตุอันใดที่ทำให้คณะเสียหาย หรือมีบุคคลอื่นเสียหายกับเพจนี้ ทางคณะจะไม่รับผิดชอบใดๆ 2. ในการรับเชิญของน้องคอปเตอร์ณัฐกร ต้องผ่านทางคณะศิลปินภูไทเท่านั้น หากมีการรับงานกับทางผู้ปกครองหรือแฟนคลับท่านอื่น ทางคณะจะไม่อนุญาตให้ศิลปินไปหรือไม่ก็ได้ถือเป็นสิทธิ์ของต้นสังกัดเพียงผู้เดียว 3. หากทางผู้ปกครองหรือแฟนคลับนำชื่อศิลปินในสังกัดไปแอบอ้างมาลัยหรือบ้านฮักอื่นๆ แต่หากมีกรณีที่ทำให้วงเสียหาย ทางวงจะไม่รับผิดชอบ ไม่ว่ากรณีใดๆ และทางคณะจะดำเนินตามกฎหมายถือว่าทำให้คณะเสียหาย และ 4 ในเรื่องมาลัยที่จะให้น้องโดยตรงต้องผ่านชื่อพ่อวีระพงษ์นายสิทธิพงษ์โทไข่สน เท่านั้น และเรื่องของบัญชีเงินฝากของคอปเตอร์ณัฐกร มีทั้งหมดแค่หนึ่งบัญชีที่ทางวงดูแล ในให้เป็นเงินฝากที่ไม่สามารถถอนได้ ธนาคารออมสินบัญชีร่วมระหว่างคอปเตอร์กับคุณพ่อวีระพงษ์ 5. ไม่ว่ากรณีใดๆ ก็ตามทางสังกัดจะปฏิบัติและดำเนินการตามสัญญาที่ได้บันทึกข้อตกลงทุกประการ และ 6 ในส่วนของข้อ 1 เพจส่วนตัวทางคณะจะดำเนินการสร้างใหม่ และอยู่ในภายใต้การดูแลคณะเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองและแฟนคลับ เพื่อตัดปัญหาในการแสวงหาผลประโยชน์ในทางมิควร ข้อพิจารณาทั้งหมดมีผลบังคับใช้ตามสัญญา ที่ทางศิลปินได้ทำการบันทึกและตกลงกับทางต้นสังกัด หากมีประเด็นในเรื่องที่ได้ประกาศณวันนี้แล้ว ทางคณะสามารถสั่งยุติบทบาทเป็นศิลปินของน้องคอปเตอร์ณัฐกร ได้โดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า หมอลำศิลปินภูไทพี่น้องขา คืออย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะสำหรับศิลปินวงภูไทเพิ่นก็ได้ออกมาประกาศแบบนี้เพื่อหยังเพื่อว่าป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในอนาคตทั้งตัวศิลปินแล้วก็ทางศิลปินภูไทเนาะเพราะว่าอย่างพี่น้องก็มีบางคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยละเหมือนเดิมค่ะแสวงหาผลประโยชน์กับตัวน้องคอปเตอร์น้องเองก็ยังเด็กเนาะยังต้องได้รับการสั่งสอนจากปู่วีวีระพงษ์วงศิลป์ซึ่งตอนนี้น้องเองก็กำลังมีกระแสมีชื่อเสียงกำลังโด่งดังและได้รับคำสั่งสอนจากปู่วีเราก็เห็นว่าพัฒนาการของน้องคอปเตอร์เนี่ยพัฒนาการดีขึ้นตัวน้องเองไม่ได้มีประเด็นดราม่าอะไรแต่มันมีนี่แหละคนแอบอ้างบางคนบางกลุ่มบางพวกที่ไม่ประสงค์ดีเถอะขอพูดว่าไม่ประสงค์ดีค่ะถ้าประสงค์ดีกับตัวศิลปินน้องคอปเตอร์เองก็คงไม่ทำแบบนี้สำหรับ 6 ข้อนะคะเรื่องเพจน้องคอปเตอร์เพจเดิมเนี่ยน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทแฟนเพจเพจจริงเนี่ยค่ะก็ไม่แน่ใจว่าเพจนี้ใครเป็นคนดูแลสำหรับก่อนหน้านี้ ศิลปินภูไทได้ออกมาโพสต์แบบนี้ คือตัวศิลปินภูไทเองน่าจะไม่ได้ดูแลเพจนี้โดยตรง และก็จะทำเพจใหม่ขึ้นมาสำหรับเพจน้องคอปเตอร์ เพื่อนี่แหละ เพื่อนจะได้เข้ามาดูแลสอดส่อง แล้วก็ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพหรือบุคคลอื่นนะคะ มาแสวงหาผลประโยชน์กับน้องคอปเตอร์ ส่วนน้องคอปเตอร์นะคะ จะไปรับเชิญที่ไหนเวทีไหนเนี่ยทางต้นสังกัดจะเป็นผู้พิจารณาเท่านั้นว่าจะให้สิทธิ์น้องคอปเตอร์ไปหรือไม่ไป อันนี้ก็อย่างที่ว่าค่ะน้องคอปเตอร์เองก็ มีสัญญากับทางด้านต้นสังกัดศิลปินภูไทแล้ว ก็คือถูกต้องแล้วที่ทางด้านศิลปินภูไทเนี่ยจะให้หรือไม่ให้น้องคอปเตอร์ ไปทำการแสดงที่ไหนหรือว่ารับเชิญที่ไหน ก็ต้องผ่านความคิดเห็นของทางด้านต้นสังกัด ส่วนเรื่องผู้ปกครองกับบ้านฮักน้องคอปเตอร์นะคะ ถ้าหากมีการนะคะมอบมาลัยเงินหรือโอนมาลัยเงินเนี่ยทางต้นสังกัดบอกแล้วว่าจะไม่รับผิดชอบ เพราะมันไม่ได้ผ่านทางต้นสังกัดโดยตรงเนาะ ส่วนนะคะทางด้านอย่างที่ว่าค่ะบัญชีน้องคอปเตอร์เนี่ย ต่อไปนี้เนาะก็จะเป็นบัญชีร่วมสำหรับปู่วีแล้วก็น้องคอปเตอร์ เป็นบัญชีร่วมกัน การที่จะ โอนเงินไปให้น้องคอปเตอร์ หรือว่าศิลปิน FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆที่อยากสนับสนุนน้องคอปเตอร์ สามารถโอนบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนี่ละ ลดนะคะปัญหาอนาคตมันวุ่นวายเนาะเดี๋ยวโอนบัญชีไปให้คนนั้นคนนี้หลายบัญชีก็หลายปัญหา ทีนี้บัญชีเดียวค่ะจะได้ มาจัดแจงจัดสรรอะไรได้ง่ายขึ้น ก็ชื่อบัญชีนี้ก็เป็นบัญชีร่วมระหว่างปู่วีและก็น้องคอปเตอร์ พี่น้องคะถือว่าทางด้านต้นสังกัดทำถูกต้องแล้วล่ะเพราะน้องเองก็อย่างที่ว่าค่ะน้องยังเด็ก ยังไม่สามารถที่จะมีวุฒิภาวะทางด้านนี่แหละตัดสินใจทางด้านการเงิน หรือว่า มาแก้ไขปัญหาดราม่าต่างๆ เหล่านี้ทางต้นสังกัดเองก็ดูแล support น้องคอปเตอร์มาได้ดีโดยตลอด อย่างเช่นปู่วีเองเนี่ยก็ ดูแลน้องคอปเตอร์นะคะ ทั้งสั่งสอนแล้วก็ผลักดันน้องคอปเตอร์มาโดยตลอด เป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องขาให้กับน้องคอปเตอร์สงสารเด็กคนหนึ่งจริงๆที่ตั้งใจทำงานในสายงานตนเอง แต่ก็เจอประเด็นดราม่าจากผู้ใหญ่ที่ไม่หวังดีหลายๆคนเนาะ สาวไอเองก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคอปเตอร์นะคะ ตั้งใจทำงานในสายงานของตนเอง ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี รักปู่วีแล้วก็ศิลปินภูไทเยอะๆเนาะอ่ะสาวไอก็ขอจบประเด็นนะคะ นี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ